วันนี้มาท
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้
สวัสดีครับสิอุ่นสวัสดีครับ
ดีครับ
วันนี้อุ่นจะทำอะไรคะ
จะทำน้องไม้จะสู
โอ้เค ทำยังไงคะ
ครับ
เอาทิชชู่มา อ๋อ ทำไงต่อคะ
ทำไม
พันอีกใช่ไหม
มันอีก
พันอีกรอบนึง โอเค ได้ยังคะ
เฮ้
ได้แล้วโชว์ดอกไม้หน่อย ดอกไม้อุ่นสวยมากเลย อันนี้เป็นดอกไม้กระดาษทิชชู่ง่ายๆนะ เด็กๆอนุบาลก็ทำได้ เราอาจจะหายางหรือว่าโบมามัดนิดนึงก็ได้นะคะ ไออุ่นเก่งมากเลย สำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อน บ๊ายบา
อะไร
ยดอกไม้อุ่นหอมเปล่า
ทำไม
หอมไหมคะ
หอม
ไหนลองดมสิ โอ้โห